สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราเรียนกันถึงเรื่องรูปเลขาคณิตนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรีนะคะ เด็กๆก็คงพอที่จะ รู้จักแล้วก็บอกลักษณะได้นะคะว่าสิ่งของสิ่งไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม วงรีนะคะ จากที่เราได้ดูคลิปที่ผ่านมานะคะเพราะบางคนเนี่ยทำแบบฝึกหัดได้มาถูกต้องด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ในหัวข้อที่ 9.3 นะคะ เด็กๆเปิดพบแล้วนะคะในหน้า 19 นะคะ ในหัวข้อที่ 9.3 นี้นะคะ เราก็เรียนถึงเรื่องรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมและวงรีนะคะคำสั่งนะคะ เขาบอกให้เด็กๆระบายสีรูปเลขาคณิตชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วก็นับจำนวนนะคะ แล้วก็มาเติมคำตอบลงในด้านล่างนะคะ 4 ข้อด้วยกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆระบายวงกลม ด้วยสีแดงนะคะ เด็กๆก็หาวงกลมแล้วก็ระบายด้วยสีแดงให้หมด เวลาระบายสีพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เราก็จะได้ภาพที่สวยนะคะ เอาละค่ะ เปิดไปหน้า 20 เลยนะคะ ในหน้า 20 นี้นะคะ เขาบอกให้เด็กๆเอาดินสอนะคะ ล้อมรอบสิ่งของนะคะ ที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปเลขาคณิตตามที่กำหนดนะคะ ซึ่งกำหนดด้วยกันทั้งหมดมี 4 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เป็นกำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้อที่ 2 รูปสี่เหลี่ยม ข้อที่ 3 วงกลม ข้อที่ 4 วงรี เด็กๆก็ดูภาพด้านหลังนะคะ ว่าสิ่งของไหนมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรี แล้วก็ใช้ดินสอวงกลมภาพเหล่านั้นได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ไปหน้า 21 เลยนะคะ ในหน้า 21 นี้ก็ไม่ยากนะคะ ให้เด็กๆเอาคำนะคะ มาเติมลงในช่องว่างนะคะ ดูที่เส้นสีแดงนะคะว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดนะคะ ซึ่งคำก็มีให้เด็กๆดูแล้วนะคะคำที่1นะคะ รูปสี่เหลี่ยม คำที่2 รูปสามเหลี่ยม คำที่3 วงกลม คำที่4 วงรี นะคะ มีภาพด้วยกันทั้งหมด 4 ภาพนะคะ เด็กๆก็ดูที่เป็นเส้นสีแดงนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 เป็นลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋า ภาพที่2เป็นถ้วยกาแฟ ภาพที่3เป็นรูปธง ภาพที่4เป็นรูปกระจกนะคะ นักเด็กดูที่เส้นสีแดงนะคะ ว่าเป็นรูปร่างลักษณะเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใด เด็กเอาคำข้างบนนะคะ มาเติมลงข้างในช่องว่างที่ใต้ภาพนะคะ พยายามเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะเพราะเด็กๆเก่งแล้วนะคะ คุณครูเห็นหลายคนเริ่มเขียนสวยแล้วด้วยนะคะ เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ จะได้มีลายมือที่สวยๆขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับในหัวข้อที่ 9.3 นะคะ ก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำตั้งแต่หน้า 19 20 21 นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำ เด็กๆก็ลองไปดูคลิปก่อนนะคะ เพื่อจะให้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อดูคลิปเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆค่อยย้อนกลับมาทำก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันนะคะ คุณครูก็ยังย้ำเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องใส่แมสนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าสถานการณ์ของโรคโควิดลดลงนะคะ เราอาจจะได้มาเรียนกันที่โรงเรียนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเรายังใช้วิธีการเรียนออนไลน์อยู่นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ